เอาละครับเราจะมาดูมารีวิวท่อลั่นนะครับ ลั่นมากเลยครับเบิ้ลเบิ้ล ลั่นโคตรอะเอาปะ เทียบทางผีเลย อันนี้ครับ
ไปดิรอบนี้กันรอบนี้